งูน้อยกับทางเลี้ยวแสนสนุก ซูซ่าเป็นงูน้อยที่มีลำตัวลายสีสันสดใส และมีใบหน้าที่เป็นมิตร เธออาศัยอยู่ในป่าสีเขียวขจีที่แสนอบอุ่นและสงบสุข วันนี้พระอาทิตย์ส่องแสงจ้าซูซ่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ เธออยากออกไปสำรวจโลกกว้างดูบ้างว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ ซูซ่าค่อยๆเริ่มออกเดินทางเธอลำตัวของเธอ โค้งไปมาเลื้อยไปตามพื้นดินอย่างช้าๆ และนุ่มนวล เลื้อยเลื้อยเลื้อย สนุกจังเลย เดินทางมาได้สักพักซูซ่าก็มาถึงจุดที่น่าแปลกใจ มีทางแยกๆออกเป็น3ทาง ทางซ้ายทางขวา หรือทางตรงดีนะ ซูซ่าหยุดนิ่ง และใช้เวลาคิดเธอหันศีรษะไปมองทางด้านซ้าย ทางนั้นมีพุ่มไม้สีเขียวเข้มดูน่าค้นหา จากนั้นซูซ่าลองหันไปมองทางด้านขวาดูบ้าง ทางนั้นมีก้อนหินรูปทรงประหลาดวางเรียงรายอยู่ หลังจากคิดทบทวนดูแล้ว ซูซ่าก็ตัดสินใจอย่างมั่นใจ ฉันจะไปทางตรงดีกว่า เธอเริ่มเลื้อยไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น และแล้วสิ่งที่ซูซ่าพบก็คือ ทุ่งดอกไม้หลากสีสันที่บานสะพรั่ง มีทั้งสีแดงสีเหลือง และสีม่วงกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งทุ่งเลย ซูซ่าฉีกยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจ เธอดีใจที่ได้มาเจอกับสถานที่สุดวิเศษแห่งนี้จากการตัดสินใจของเธอเอง การหยุดคิดก่อนเลือกทำให้ซูซ่าได้พบกับความสุข เด็กๆจ๋า อย่าลืมคิดให้ดีก่อนตัดสินใจเลือกสิ่งต่างๆนะจ๊ะ ซูซ่าบอกทิ้งท้ายก่อนจะพักผ่อนอย่างมีความสุข